อ่าวันนี้เราจะมารีวิวการเผาปลา เอ้ยปลาเผาไม่ใช่เผาปลา สูตรสายแคมป์อ่า
แคมปี้
อันนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เอาลงเตาถ่านได้เลยเพราะเรา ได้ทำไว้แล้วนี่ นี่แล้วมีต้มยำปลาช่อน สูตรบ้านๆใส่ยอดมะขามวันนี้เรามาแคมปิ้งกันที่สวนลับ น้ำตกสันตะเถนนะครับ อ่าเดี๋ยวกลางคืนเราก็จะมี รีวิว อ่าบรรยากาศตอนกลางคืน อ่า ก็ ท่านใดสนใจก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่า ช่องของเราก็บ้านย่าคาเฟ่ ดนตรีคนเดินทาง นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะมีดนตรีเล่นให้ดูอีกที เราจะทำคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าลูกค้าคนไหนหรือเพื่อนๆที่ไหนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ